สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบช่อง Gyoza Channel ค่ะ ได้เจอกันวันหยุดอีกแล้วนะคะ เห็นอุปกรณ์แล้วนะคะน้องเกียวนะคะ คิดว่าเพื่อนๆนะคะจะได้รู้แล้วนะว่าพวกเราหรือกับคุณแม่นะคะจะทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะน้องเกียวนะคะก็จะมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ เย้ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเนยละลาย เก้าสิบ กรัมค่ะ ช็อกโกแลตตามชอบ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็ แป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งทำคุกกี้ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็จะเป็น ภาชนะนะคะ ไว้ใส่ส่วนผสมแล้วก็ตะกร้อคนนะเรานะคะ ก็จะมาทำกันเลย อันดับแรกนะคะ ใส่เลยค่ะคุณแม่
แป้งค่ะ
แป้งนะคะ ตักใส่ให้หมดเลยใช่ไหมคะ
เทหมดเลยนะคะ
เทหมดเลยนะคะ เราเอาอันนี้มาทำอะไรคะ โอเค เทลงไปเลยนะคะ อืม อย่าเอาแป้งทาตัวมาใช้นะคะ เราใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยละลายนะคะ ต้องเอาเข้าเตาอบด้วยนะคะ เทให้หมดเลยนะคะ อืมหมดเลยต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้นะคะจะเป็นถ้วยมิโซะ เอ้ยไม่ใช่สิ ฝามิโซะนะคะ คุณแม่นะคะ เอามาใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวเราตีก่อนนะคะ ตีให้เข้ากันเลย ชิบ อืม ตีไปจนกว่ามันจะเข้ากันเลยนะคะ รู้สึกเหมือนคนสลามเลยค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นแบบเกียวไว้ก็คือแบบ อุ๊ย เพื่อนๆคะคนจนกว่ามันจะ เข้ากันเลยเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เข้ากันแล้วนะ ใช่ไหมคะ นี่เยียบเลย นี่มีช็อกโกแลตตามชอบนะคะ ลองชิมดู นี่ค่ะ เหมือนรสกาแฟเลยค่ะ มันเหมือนรสกาแฟมากค่ะทุกคน อร่อยดี เหมือนลูกอมช็อกโกแลตเลยนะคะ ช็อกโกแลตชิพของเรา ระหว่างรอนะคะ เราจะมากินช็อกโกแลตชิพกันรอนะคะ น้องว่าให้เรานวดนะคะ นวดนวดให้แบบมันนิ่มใช่ไหมคะ ดูเหมือนจะไม่ทำง่ายยากเลยนะคะเนี่ย รู้จักคุณแม่นะ นี่ค่ะให้ดูนะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเม็ดช็อกชิปของเรานะคะ นี่นะ จะมาลองชิมกันค่ะ อืมอร่อยมาก ถ้าใครอยากใช้สูตรน้องเกียวนะคะ ก็เดี๋ยวน้องเกียวนะคะจะ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์ ชื่อช่องว่า Gyoza Channel นะคะ ก็จะเจอสูตรของเรานะคะ อย่าลืมกดใจให้เยอะๆด้วยนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะทุกคน อืม ทุกคนคะ ชามนี้มันจะเล็กหน่อยนะคะ เต็มแล้วอะ เต็มแล้วอะ ทำไมดีอะ เดี๋ยวเรานะคะจะคนให้มันแหลก นี่นะคะทุกคนซอฟคุกกี้ของเราก็ได้เสร็จเป็นทางการแล้วค่ะ นี่สามคุกกี้ค่ะ ชาดา เมื่อกี้นะคะน้องเกียวลองชิมไปนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมสั่งซื้อนะคะ คุณแม่กำลังกินอย่างอร่อยอร่อย อยู่คนเดียวค่ะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรน้องเกียวก็พิมพ์ช่อง Gyoza Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเยอะตรงไหนน้องเกียวนะคะ จะมาทำให้ตรงนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย